สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง 4 วิธีแก้อาการนอนกรนด้วยตัวเองนะคะ อาการนอนกรนอาจไม่ได้สร้างปัญหาให้กับตัวคุณมากนัก แต่มันสร้างปัญหากวนใจให้กับคนที่นอนเคียงข้างคุณค่ะ เพราะมันสร้างความรำคาญในการนอนหลับทำให้คนที่นอนเคียงข้างคุณ ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ วิธีที่1นะคะ ปรับเปลี่ยนท่านอน อาการนอนกรนมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาเรานอนหงาย เนื่องจากเป็นท่าที่กล้ามเนื้อต่างๆในช่องคอจะหย่อนตัว แล้วตกลงมาปิดช่องทางเดินหายใจได้มากที่สุดค่ะ ท่าที่ควรนอนคือท่านอนตะแคง วิธีที่2 ลดความอ้วน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ น้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานต้องลดน้ำหนัก ควบคุมอาหารและออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เพราะไขมันส่วนเกินมีผลโดยตรงทำให้ช่องทางเดินหายใจตีบและแคบลง วิธีที่ 3 งดดื่ม ชากาแฟ และแอลกอฮอล์ก่อนเข้านอน เพราะแอลกอฮอล์จะทำให้กล้ามเนื้อหย่อนตัวลงมากกว่าปกติ ทำให้เกิดการอุดกั้น ซึ่งเป็นสาเหตุของการนอนกรน วิธีที่ 4 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายอ่อนล้า และเกิดภาวะการหย่อนตัวของเนื้อบริเวณคอโดยไม่รู้ตัว การนอนกรนถือเป็นสัญญาณเบื้องต้นของอันตรายที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ โดยที่คนไม่รู้ตัว นั่นก็คือโรคหยุดหายใจขณะหลับ การนอนกรนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนมองข้ามมัน วิธีแก้อาการนอนกรนทั้ง 4 วิธีที่เราแนะนำมา ถ้าคุณเพียงแค่นอนกรนธรรมดา ก็สามารถใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประจำวันได้ หมั่นนอนตะแคงก็ช่วยลดเสียงกรนได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีอาการนอนกรนมากเป็นประจำ คุณควรรีบไปพบแพทย์เป็นการด่วน เพื่อรับคำแนะนำและรักษาถูกต้องเหมาะสมต่อไป ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ